คงหลงลืมไป ไอ้พวกกาลองดี จะให้ข้าทำใจ ให้อภัยไม่มี ผิดแค่หนึ่งคา ฟังลึกใจเราข้าไม่คิดเยียวยา แต่จะแผ่และเผาภาระที่เราทำเวรกรรมที่เราสะสางใครสันติเจรจาก็ทรยศหักหลัง เจ้าหญิงจะต้องชดใช้วันนั้นที่ทำเอาไว้ อะไรที่มันได้พากไป ลมพายุมาเห็นเป็นเมฆดำ มัวมองไร้ทางให้หลบเยือกยำหากฝนเทเข้าลมและการนำดิ่งดึงให้จม ดิ่งดึงให้จม แกต้องชดใช้จนมันไหลไปต่อตา เลือดก็ต้องล้างกันด้วยเลือดเอามือทาสาสารแค้นที่แรงดังน้ำป่าดิ่งดึงให้จม ให้แกละทมคิดช่วยโลกกันที่มืดบอดจะรับได้ไหมการจงคืนที่ต้องเจอเจอ เอาคนรักแกมากินให้เลือดเต็มตา แล้วแกช่วยเขาไม่ได้จะทนได้ไหวล่ะแกจะจำทุกภาพเขาร้องไห้รำพัน แต่ไม่อาจช่วยคนรักที่ถูกปิดวิญญาณ แกคงได้ซึ้งในความเจ็บทรมาน และคงได้รู้เข้าใจในแง่เหตุผลแค่นั้น ลมพายุมาเห็นเป็นเมฆดำ มัวมนเลยทางให้หลบเยือกยำหากฝนเทเข้าลมและการนำดิ่งดึงให้จม ดิ่งดึงให้จม แกต้องชดใช้จนมันไหลไปต่อตา เลือดก็ต้องล้างกันด้วยเลือดเอามือทาสาสารแค่ที่แรงดังน้ำป่าดิ่งดึงให้จม ให้แกละทม